สนับสนุนรายการโดย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะพาท่านผู้ชมมาดูการใช้พลังงานอย่าง smart ในภาคการเกษตรกันค่ะดิฉันอยู่ที่ฟาร์มปลารัชนกนะคะที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองฟาร์มปลาสามร้อยไร่แห่งนี้นะคะนี่ค่ะค่าไฟแต่ละเดือนเขาศูนย์บาทนะคะไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยจากระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้นะคะหกกิโลวัตต์นะคะทำให้ฟาร์มปลาแห่งนี้ไม่ต้องเสียค่าไฟค่ะน้ำแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะยิ่งแดดแรงๆนะคะโซลาร์ปั๊มทำงานได้ดีน้ำก็ยิ่งแรงมากขึ้นค่ะน้ำบาดาลก็จะสูบมาด้วยระบบ submerse นะคะท่อหน้าสามนิ้วนี่น้ำเต็มท่อทีเดียวค่ะท่านผู้ชมคะที่ฟาร์มปลาสามร้อยไร่จังหวัดอ่างทองนะคะโอ้โหร่มรื่นมากทีเดียวนะคะมาคุยกับพี่บีพี่นกกันนะคะพี่นกร่มรื่นมากเลยนะคะที่นี่
ค่ะ
โอ้ดูแล้วแบบมองไปทางไหนก็มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แนวคิดที่เรามาใช้โซลาร์ปั๊มใช้พลังงานจากแสงแดดเนี่ยคืออะไรคะ
คือตอนก่อนนะใช้ไฟฟ้าใช้ submerse ดูดน้ำทีนี้มันเกิดปัญหาไฟตกไฟกระชากก็เลยมาปรึกษากันว่าอยากจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะ
ที่นี่เรามีบ่อปลาทั้งหมดกี่บ่อคะ
สี่บ่อค่ะ
เจอปัญหาน้ำแล้งหรือไงคะ
ค่ะน้ำแรงค่ะเลี้ยงปลาได้ไม่ครบคอร์สที่จะได้อายุจับมาค่ะ
คือปลาเนี่ยเวลาจะจับปลาเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดเดือนซาวเก้าเดือนจับเจ็ดเดือนซาวคือเอาออกเป็นบางส่วนเพื่อที่ให้เหลืออยู่ในบ่อโตต่อไป
คือพอเจ็ดเดือนก็แบ่งจับขึ้นมาก่อนบ้าง
ค่ะจับไซส์ปลาเค็มเพื่อที่จะเลี้ยงต่อเป็นไซส์ปลาย่างปลานึ่ง
อ๋อให้เขาโตโตโตขึ้น
<laughs> ค่ะ
นะคะเรียกว่าเก้าเดือนเต็มเนี่ยขายได้ราคาดีแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนเราเลี้ยงปลาเนี่ยน้ำที่เต็มๆอย่างเงี้ยเรามีแหล่งน้ำมาจากไหนบ้างคะ
ก็มีมาจากคลองบางส่วนแล้วก็น้ำบาดาลบางส่วนค่ะช่วงนี้คลองแห้งเราก็จะได้บาดาลเป็นหลักเพราะเราไม่ต้องเครียดเรื่องแรงน้ำเราไม่ต้องเครียดเรื่องราคาพลังงานเพราะเรามีพลังงานแสงแดด
ตัวบ่อบาดาลตรงนี้เนี่ยที่เราเจาะขึ้นมานี้เราเอาน้ำไปใช้ที่ไหนบ้างคะ
ใช้ในบ่อปลาเราค่ะบ่อนี้บ่อเดียวเราใช้ได้สองบ่อเพราะว่าน้ำเราเราดีมากค่ะ
คือสูบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถนำมาลงที่บ่อปลาบ่อนี้แล้วก็บ่อตรงนู้นได้
ค่ะ ค่ะ
เราเลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
นิลตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลาไนปลาแบนแล้วก็มีปลาพวกปลาเฉลยพวกปลาช่อนปลากดอะไรที่ลงเข้ามาเองนะคะ
แนวคิดที่สูบน้ำบาดาลด้วยระบบโซลาร์ปั๊มนะคะก็คือต้องการลดต้นทุนค่าไฟ แล้วก็ต้องการมีน้ำใช้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะช่างบุญมีคะ
ครับ
มาเจอกับพี่บีพี่นกแนะนำอะไรเขาบ้าง
ครั้งแรกคือตกใจมาก ฟาร์มใหญ่มาก ก็เลยได้มาว่าเฮียต้องการน้ำเยอะ เพราะว่าเป็นฟาร์มปลาสามร้อยไร่ เราก็เลยบอกเฮียอยากได้น้ำเยอะจริงๆใช่ไหม ผมก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับหกกิโลวัตต์ครับ
อ๋อนี่คือหกกิโลวัตต์
ใช่ครับ
แล้วตัว submerse ที่หย่อนลงไปนี่ล่ะคะ
submerse เราก็ใช้ของอิตาลีครับ เป็นห้าแรงไฟ three phase ครับสามร้อยแปดสิบโวลต์ ก็ขับด้วยพลังแสงอาทิตย์คือดูดด้วยแดดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
น้ำก็มาสะใจอย่างนี้นะครับ
พี่นกเป็นไงบ้าง
ถูกใจ
ถูกใจนะเพราะว่าได้น้ำมากทีเดียวแล้วน้ำนี่ก็มาเลี้ยงปลาในบ่อได้ถึงสองบ่อด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วระบบการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ระบบการทำงานก็มาตามแดด พอแดดมาได้ที่แอมได้ก็ทำงาน ตอนเย็นก็ดับเอง วนไปอย่างเงี้ยทั้งวันครับ
น้ำไหลแรงอย่างนี้ตลอดเวลาที่มีแดด
ใช่ครับ
ทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
ครับ
ค่ะ
ระบบโซลาร์ปั๊มหกกิโลวัตต์นี่กี่แผงคะพี่บีคะ
สิบแปด แผงครับ
ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทรวมตัว submerse ด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้ระบบโซลาร์ปั๊มใช้พลังงานจากแสงแดดเนี่ยเราใช้ค่าไฟเดือนเท่าไหร่คะ
ประมาณ หกพัน บาท
ปีหนึ่งก็
เจ็ดหมื่นสองพัน
เจ็ดหมื่นสองพัน แบบนี้ไม่ถึงสามปีก็คืนทุน
ครับ
พี่บีคุ้มไหม
คุ้มครับ ตอนนี้ติดมาหนึ่งปีและค่าไฟศูนย์บาท เดี๋ยวก็ได้ใช้ไฟฟรีไปอีก ยี่สิบห้า ปี
เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอายุการทำงานถึง ยี่สิบห้า ปี
ครับ
พี่นกคะคิดว่าระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ปั๊มเนี่ยมีผลกับเรายังไงบ้างคะ
ระบบโซลาร์ปั๊มมาเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรอย่างเราตรงที่ว่าเราไม่ต้องเครียดเรื่องแรงน้ำแล้วก็ตรงพลังงาน เพราะเรามีแดดทุกวัน
มีแดดก็สูบน้ำขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้ต้นทุนค่าไฟเป็นศูนย์
ค่ะ
และที่สำคัญคือว่ามีน้ำทางการเกษตรนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ทำให้พี่นกพี่บีมีรอยยิ้ม
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้นะคะจากการเลี้ยงปลานั่นเองและนี่เป็นตัวอย่างการใช้พลังงานอย่าง smart นะคะของ smart farmer อย่างพี่บีพี่นกนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่พาเรามาเยี่ยมชมฟาร์มแห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณช่างค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะสนับสนุนรายการโดย
ครับ
โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชนท่านผู้ชมคะห้าภาคีเครือข่ายนะคะเขารวมพลังกันค่ะเพื่อสร้างลมหายใจแห่งอนาคตในการจัดการพลังงานคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมพร้อมชวนคนไทยสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะท่านผู้ชมคะกระทรวงพลังงานเขาร่วมกับกรมควบคุมมลพิษจิสดาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคตในการจัดการพลังงานคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมพร้อมชวนคนไทยร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและอากาศที่บริสุทธิ์โดยมีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์การจัดการพลังงานคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม Breathe Our Future รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคตพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์จารุพงศกุลประธานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
การประกาศเจตนารมณ์ที่จะต่อสู้กับเรื่องปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ ปัญหาเหล่านี้มันเริ่มเกิดต่อเนื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง วันนี้ ห้า หน่วยงานเขาทำงานร่วมกัน หานวัตกรรมหาเครื่องไม้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีในการติดตามผลลัพธ์หรือผลกระทบที่สำคัญคือการให้ความรู้ ถึงแม้จะ ห้า หน่วยงานจะช่วยกันก็แล้วแต่ แต่จะสำเร็จได้ต้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมครับ
รัฐมนตรีคะในส่วนของกระทรวงพลังงานเองการไฟฟ้าเองเนี่ยจะสามารถช่วยตรงนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
การไฟฟ้าผมคิดว่าได้ปฏิบัติตนทำเป็นตัวอย่างมาโดยตลอดในอดีตที่ผ่านมา และวันนี้ก็ยังจะเป็นต้นแบบ
คุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการกฟผ.บอกว่ากฟผ.ดูแลคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมผ่านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพผ่านโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าและโครงการห้องเรียนสีเขียวรวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมผ่านการปลูกป่ารักษาและลดการเผาป่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กฟผ.มีแผนการติดตั้งจุดตรวจวัดฝุ่นละอองจำนวน สองร้อย จุดและต่อยอดการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นภายใต้แนวคิด อี แกต Airtime
Airtime เนี่ยเป็นเหมือนแคมเปญนะครับที่จะทำให้เรื่องคุณภาพอากาศที่มีปัญหาเนี่ยเป็นที่สนใจของสังคมนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้มาช่วยกันนะครับคำว่า time เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความหมายของมัน ที ไอ เอ็ม อี นะครับ Tree Innovation นะครับ Monitoring แล้วก็ Education และ Engagement ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ทางกฟผ.และภาคีเครือข่ายได้ทำอยู่แล้วทั้งในอดีตที่ผ่านมาทั้งปัจจุบัน แล้วก็มีความร่วมมือที่จะทำกันไปในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับมันตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราใช้คำพูดว่า Airtime ร่วมกันครับ
ผอ.คะจิสด้าเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ด้านไหนบ้างคะ
เราเป็นหน่วยงานที่ให้ข้อมูลนะครับ เรามีข้อมูลจากดาวเทียม ซึ่งสามารถจะเห็นได้ว่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในทั่วพื้นที่ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ ในรอบๆเมืองไทยด้วยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ซึ่งเราสามารถจะเห็นเป็นรายชั่วโมงได้เลย
เราตั้งเป้าร่วมกันเนี่ยในการทำให้มันดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะมีเป็นเซ็นเซอร์เป็นบางจุดนะจิสด้าเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่เป็นภาพกว้าง ขณะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นหน่วยงานทางสถาบันการศึกษา มีนวัตกรรมในการสร้างเซ็นเซอร์ พัฒนาเซ็นเซอร์ที่ราคาไม่แพงเกินไป การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะช่วยในการนำข้อมูลนี้สู่ชุมชน เป็นที่วางตำแหน่งให้การสนับสนุนในการสร้างเซ็นเซอร์ พัฒนาเซ็นเซอร์นะครับในการทำพัฒนาในโครงการนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะจุดแข็งของทั้งห้าหน่วยงานที่ร่วมมือกันอย่างจริงจังจะช่วยสร้างคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นได้ความร่วมมือความเข้าใจจากภาคประชาชนจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ใช้ไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในโรงพยาบาลนะคะสามารถช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าและเงินที่ประหยัดได้นะคะสามารถนำมาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะเขามีการรับมอบเงินบริจาคนะคะเพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงพยาบาล แปด แห่งแรกค่ะจากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง ส่งมอบกันไปแล้วค่ะ แปด โรงพยาบาลไฟจากฟ้าที่กระทรวงพลังงานเขาจับมือกับกระทรวงสาธารณสุขและมูลนิธิแพทย์ชนบทนำร่อง แปด โรงพยาบาลไฟจากฟ้าสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
ทางคณะกรรมการกิจการพลังงานเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของพลังงานสะอาดที่จะติดตั้งในโรงพยาบาลชุมชนและเล็งเห็นถึงความทุ่มเทและเป็นการให้กำลังใจให้กับบุคคลทางสาธารณสุขบุคคลทางการแพทย์ก็ส่งเสริมให้มีการจัดทำการระดมทุนครั้งใหญ่ในลักษณะที่เรียกว่า crowdfunding เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่โรงพยาบาลโดยโครงการนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลวันนี้เป็นเวลา หนึ่งร้อย วันจากวันที่เราเริ่มเปิดตัวโครงการ ก็ต้องขอบคุณภาคประชาชนที่ช่วยกันสนับสนุน
ในโครงการนี้โรงพยาบาลจะสามารถลดภาระค่าไฟฟ้าได้เดือนละประมาณ หกหมื่น บาท ดังนั้นจะลดภาระค่าไฟได้ปีละประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท โดยแผงโซลาร์เซลล์จะมีอายุการใช้งานประมาณ ยี่สิบห้า ปี เงินที่ประหยัดได้จากค่าไฟ โรงพยาบาลสามารถนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ทำประโยชน์เพื่อผู้ป่วยได้มากขึ้นค่ะ
เรามี แปด โรงพยาบาลนะครับที่เข้าสู่โครงการ solar rooftop ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับโรงพยาบาล เป็นเงินปีละประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน บาท ก็จะช่วยไปใช้เพิ่มศักยภาพการให้บริการประชาชน
คุณเสมอใจสุขสุเมธประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่าแคมเปญ Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน เกิดจากการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า เพื่อต้องการสร้างความตระหนักรู้เรื่องพลังงานสะอาดให้ประชาชน และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาตระหนักเรื่องประโยชน์ของการใช้พลังงานสะอาดในชีวิตประจำวันมากขึ้น รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ได้กำหนดเป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนไว้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ สนับสนุนรายการโดย หกสิบ ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาคุยกับบริษัทน้ำมันที่มีส่วนแบ่งตลาดอันดับสองนะคะ แล้วก็มีสถานีบริการน้ำมันกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศค่ะ และมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ และที่สำคัญคือมีบัตรสมาชิกถึง สิบห้า ล้านสมาชิกนะคะ ปีนี้เขาเตรียมงบลงทุน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท มาคุยกับคุณพิทักษ์รัชกิจประการ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ พี ที จี Energy จำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี ที จี ก็คือในแบรนด์ของปั๊ม พี ที นั่นเอง
ครับ
นะคะ ปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนเจอโควิด แล้วก็ได้รับผลกระทบกันไป พี ที ยังโตได้เพราะอะไร
ปีที่แล้วผมผมพูดภาพรวมก่อนนะครับการบริโภคน้ำมันของประเทศเนี่ยติดลบไปประมาณเปอร์เซ็นต์นิดๆแต่เราก็ยังเติบโตได้เกือบ
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเพราะว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าของเราหรือจำนวนสถานีบริการของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ต่างจังหวัดเวลาเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายลดลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลเบนซินแต่ตระกูลดีเซลยังไงก็ต้องมีการขนส่งฉะนั้นน้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะไม่ค่อยกระทบกรุงเทพปริมณฑลสี่จังหวัดแต่มีการบริโภคน้ำมันถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภครวม เวลาโควิด สิบเก้า ก็จะมีการกระทบกับตรงนี้เยอะอันที่สองทำไมโควิด สิบเก้า เราถึงมีผลกระทบน้อยเพราะว่าตัวจำนวนบัตรสมาชิกที่วันนี้เรามีกว่า สิบห้า ล้านสมาชิก
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามาช่วยอุ้มมาช่วยหนุน
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นปั๊ม พี ที อยู่ถนนสายรอง อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ยุทธศาสตร์ปี หกสี่ นี่จะเป็นยังไง
เนื่องจากในอดีตนะครับสิบปีที่ผ่านมาเราเริ่มจากสายรองเราก็เลยขยับเข้ามาอยู่บนเส้นเมนเส้นทางหลักแล้วก็เป็นเข้ามาอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอย่างทำไมต้องเข้ามาอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเพราะ สามสิบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ในนี้
คือความต้องการใช้พลังงานใช้น้ำมันเนี่ยกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยสูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
เปรียบเหมือนไข่ดาวครับในอดีตคือไข่ขาววันนี้หลังจากที่เราประสบความสำเร็จแบรนด์เป็นที่รู้จักน้ำมันเป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพน้ำมันวันนี้เราเข้ามาเจาะในไข่แดงวันนี้เรามีกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสาขานะครับการที่มาอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลก็เหมือนกับเป็นการสร้างแบรนด์ของ พี ที ให้เป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ถ้าดูบัตรสมาชิกที่บอกว่า พี ที เนี่ยมีบัตรสมาชิกถึง สิบห้า ล้านสมาชิก ฟังดูแล้วน่าตกใจนะ สมาชิกนี้ท่านได้แต่ใดมา
เราทำมาเริ่มตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า ตอนนั้นปีแรกนี่เรามีสมาชิก สามแสนห้าหมื่น ราย
ค่ะ
วันนี้เรามีกว่า สิบห้า ล้านแล้วนะครับ แล้วเราก็คิดว่าภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เราตั้งเป้าไว้ที่จะมีสมาชิกอย่างน้อยประมาณ สิบแปด ล้านสมาชิก ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขยายสาขามากเป็นอันดับหนึ่ง การมีขยายสาขามากเนี่ยก็ทำให้บัตรสมาชิกเรามีจำนวนที่มากขึ้น อันที่สองครับวิธีการสมัครเพื่อให้ได้มาเป็นบัตรสมาชิก Max Card เนี่ยมันทำง่าย สมัครปั๊บได้ปุ๊บ แล้วคะแนนก็เกิดขึ้นทันที
ท่านผู้ชมคะฟังดูแล้วนะคะบัตรสมาชิกแม็กกาสิบห้า ล้านใบตัวนี้เป็นเหมือนการต่อยอดมายังธุรกิจต่างๆของ พี ที เลยใช่ไหมคะ
ครับ นอกจากจะมาต่อยอดในธุรกิจต่างๆของ พี ที นะครับ ตัวเราเองเรามีวิสัยทัศน์นะครับที่บอกว่าเราจะเชื่อมให้คนไทยได้เข้าถึงชีวิตที่อยู่ดีมีสุข ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทำและคิดอย่างไรเพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุขจริงๆครับ
ปี หกสี่ นี้เนี่ยธุรกิจน้ำมันธุรกิจนอนออยล์รวมถึง แอล พี จี เนี่ยวางยุทธศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นน้ำมัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการจำหน่ายน้ำมันในสถานีบริการภายใต้แบรนด์ พี ที มาจาก Max Card เติมแก๊ส เติมน้ำมัน กินกาแฟก็ได้แต้ม
แสดงว่าตัวสมาชิก สิบห้า ล้านสมาชิกเราเนี่ยเป็นฐานลูกค้าที่แข็งแรงทำให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามองเรื่องของ แอล พี จี จะมีการรุกตลาด แอล พี จี ยังไง
ธุรกิจ แอล พี จี เราเข้ามาทำตลาดได้ปีนี้เข้าปีที่เจ็ด เติม แอล พี จี ได้แต้ม เติมน้ำมันก็ได้แต้ม มันก็เลยทำให้ลูกค้าในกลุ่มนี้เติมทั้งน้ำมันและเติมทั้งตัวแก๊ส แอล พี จี
และตัวสิทธิประโยชน์ในบัตรสมาชิกนี่แหละเป็นตัวดึงลูกค้า
ปีที่แล้วอยู่อยู่อันดับหก พอปลายปีเราอยู่อันดับที่สี่ปีที่แล้ว ไตรมาสหนึ่งปีนี้เราคงจะอยู่อันดับที่สาม มาลุ้นกันนะครับว่าในไตรมาสสี่เนี่ยเราจะเป็นเบอร์หนึ่งได้หรือไม่
หมายถึงว่าเบอร์หนึ่ง แอล พี จี ที่เป็นภาคขนส่ง
ใช่ครับ
โอ้โห เป้าเราสูงมากเลยนะ ปีนี้เนี่ย พี ที เขาท้าชิงเลยว่าเขาจะขึ้นเบอร์หนึ่งก๊าซ แอล พี จี ภาคขนส่ง แอล พี จี ในครัวเรือนล่ะคะ เพิ่งลุกตลาดนี้มาได้ปีกว่าๆ เห็นว่าปีนี้นี่แบบจะรุกหนักด้วย
อีกห้าปี แก๊สครัวเรือนตั้งเป้าไว้ที่ไม่เป็นเบอร์สองก็เป็นเบอร์สาม
ตลาดก๊าซหุงต้มในครัวเรือนเนี่ยก็เป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่ทั้งประเทศเลยนะคะเรามีการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคยังไง
เรื่องความมั่นใจระบบถังทุกใบของ พี ที มันมีระบบตัวเช็ควาล์วซึ่งเป็นระบบใหม่
ตัวระบบเช็ควาล์วมันเป็นยังไงคะ
ก็มันจะป้องกันผู้ง่ายการรั่วของตัวแก๊สที่ออกมา
ลืมปิดแก๊สแก๊สก็ไม่รั่วออกมา
ก็ไม่รั่วออกมานะครับและอันที่สองเราจะมี คิว อาร์ Code ซึ่ง คิว อาร์ Code นี่จะสแกนแล้วจะรู้ว่าผลิตเมื่อไหร่ถังนี้บรรจุแก๊สเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ของที่ผ่านมา
ถ้ามองไปถึงธุรกิจใหม่ๆนะคะต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุค disruptive technology นะคะพลังงานสะอาดก็มา อี วี ก็มาตัว พี ที มียุทธศาสตร์ขับเคลื่อนยังไงคะ
อี วี ผมเชื่อว่าวันนี้มาแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเรามีเรื่องของ อี วี Charging
เราร่วมกับใครคะ
เราร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สิบหก มีนานี้เราก็จะไปเปิดนะครับที่สาขาปากช่อง สาม ปีนี้ทั้งปีเราคาดว่าเราจะมีมากกว่า สามสิบ จุด แล้วก็ในอีก สาม ปีเราจะมีมากกว่า สามถึงสี่ร้อย จุด เราได้เปรียบเพราะเรามีสาขาที่เยอะ เรามีสาขาที่ครอบคลุมตั้งแต่เส้นเมนถนน สอง หลัก สาม หลักและ สี่ หลัก อี วี มาเมื่อไหร่เราคือคนที่พร้อมในการที่จะเป็นจุด Charging Station
ธุรกิจพลังงานสะอาดโซลาร์ฟาร์มนะคะ
โซลาร์ฟาร์มสัก สองสาม อาทิตย์หลายบริษัทได้มีการเข้าไปรับฟังการร่วมมือกันระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับกองทัพบกที่จะใช้พื้นที่ของทางราชการเพื่อจะผลิตตัวโซลาร์ฟาร์ม สามหมื่น เมกะวัตต์
ค่ะ
เราก็เข้าไปแสดงความจำนงนะครับเทคโนโลยีของโซลาร์ฟาร์มในวันนี้มันมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับมันจะต่างกันตรงที่ว่าใครมีความพร้อมในเรื่องเงินทุนที่จะเข้าไปลงทุนแต่ในส่วนของเราเองนะครับในมุมภายในเราเองเนี่ยวันนี้กว่า
ค่ะ
สามสิบ สาขาเราก็มีการทำ solar roof ด้วยตัวเราเอง
หมายถึงว่าหลังคาของสถานีบริการน้ำมัน พี ทีก็ติดตั้ง
ครับ
solar rooftop ที่ใช้ในสถานีอยู่แล้ว
เราสามารถประหยัดได้ปีหนึ่ง สองแสน บาทค่าไฟนะครับต่อปี
ต่อปีต่อสาขา
ต่อสาขา
ค่ะ
ผมเชื่อว่าปี หกเก้า ตอนนั้นเราน่าจะมีจำนวนสถานีบริการไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย สาขา สองพันห้าร้อย สาขาเนี่ยสามารถที่จะทำเป็น solar rooftop ได้ทั้งหมดปี หกแปด หกเก้า เนี่ยเราน่าจะประหยัดไฟได้ปีหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว
อันนี้คือการปรับตัวแล้วก็แสวงหาโอกาสใหม่ๆของภาคธุรกิจพลังงานนะคะได้ฟังวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ของ พี ที จี กันไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทั้งหมดนี้คือ
ครับคุณครับ
Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะพบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ เจ็ดโมงครึ่งวันเสาร์เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ